ขอบคุณนะขอบคุณนะ Hello, how are you? Hello. วันนี้นามรองนายกรัฐมนตรีนามรัฐบาลไทยยินดีต้อนรับท่านรองเลขาธิการในการมาประชุมนะครับในครั้งนี้เป็นผลงานสำคัญของท่านรองเลขาในการขับเคลื่อนในประเด็นการพัฒนาที่ยั่งยืนและติดตาม
Government, it is my pleasure to meet with you today. I commend for your leading role in advancing the development following your work closely.
ในส่วนของเอ่อเราถือว่าประเทศไทยมีความยินดีและภูมิใจในการที่เราเป็นศูนย์กลางในการปฏิบัติงานนะครับร่วมกับสหประชาชาติในภูมิภาค และก็ยินดีที่ท่านเลขาธิการได้ยกให้ไทยเป็น ดีมาอย่างต่อเนื่องนะครับ และเราก็พร้อมที่จะเป็นทำงานต่อร่วมกับท่านนะครับ
Proud that Thailand is the center of the United Nations in the region. I am pleased that the Secretary General has referred to Thailand as the U N capital of Asia. Thailand will be a good host country and support the work of the United Nations in Thailand as well as in the region.
ได้ใจและความตระหนักถึงในภารกิจสำคัญของสหประชาชาติด้วยนะครับ ให้ประชาชนรับทราบโดยเฉพาะเยาวชนตั้งสำนักงานในประเทศไทยนะครับยินดีต้อนรับนะครับทางที่ไทยก็มีพรบเอกสิทธิ์ต่างๆ